สวัสดีค่ะ พบกันเช้าวันพุธที่ สิบเอ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ราคาทองคำเมื่อวานนี้นะคะ ช่วงกลางคืนเนี่ยปรับตัวเพิ่มขึ้นเยอะเหมือนกันนะคะ ขึ้นไปทดสอบแนวต้าน หนึ่งพันสองร้อยหกสิบ ดอลลาร์นะคะ แล้วก็ขึ้นไปสูงสุดที่ หนึ่งพันสองร้อยหกสิบสาม ดอลลาร์ ก่อนที่จะมีแรงเทขายออกมา ปิดตลาดที่ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบเก้า ดอลลาร์ บวกเพิ่มขึ้นมา เจ็ดจุดเก้า ดอลลาร์ ส่วนราคาโลหะเงิน ปิดที่ สิบเก้าจุดหนึ่งหก ดอลลาร์ บวกเพิ่มเพิ่มขึ้นมา สิบเอ็ด เซนต์นะคะ พื้นฐานน่าจะสนับสนุนนะคะ อีกส่วนหนึ่งเนี่ยอาจจะเกี่ยวโยงกันนะคะ ก็คือสินค้าโลหะมีค่านะคะ ก็คือแพลตินัมแล้วก็ราคาพาราเดียมเนี่ยปรับตัวสูงขึ้นนะคะ ราคาพาราเดียมเนี่ย สูงสุดในรอบ สาม ปีครึ่งเลยนะคะ ตรงนี้นะคะเป็นข่าวนะคะที่มีการเจรจากันนะคะ ว่าตอนนี้มีการประท้วงหยุดงานของคนงานในแอฟริกาใต้ นะคะ ซึ่งเป็นผู้ผลิตรายใหญ่ ของแพลตินัมเนี่ยนะคะ ปรากฏว่าการเจรจาเนี่ยล้มเหลวนะคะ ก็เลยทำให้ ราคาแพลตินัมปรับตัวสูงขึ้นนะคะ รวมถึงพาราเดียมไปด้วยนะคะ ทองคำก็เลยพลอยได้รับผลบวกมีแรงซื้อกลับเข้ามาด้วยเหมือนกันนะคะ ส่วนเมื่อวานนี้นะคะ ช่วงเช้าจีนมีการเปิดเผยตัวเลขอัตราเงินเฟ้อเดือนพฤษภาคม ดัชนีราคาผู้บริโภคนะคะ เดือนพฤษภาคมปรากฏว่าเพิ่มขึ้น สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ก็เป็นอัตราที่เพิ่มขึ้นนะคะ ถ้าเกิดเทียบกับเมษายนเนี่ย หนึ่งจุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะคะ อัตราเงินเฟ้อของจีนเนี่ยนะคะ เร่งตัวสูงขึ้น แต่ก็ยังอยู่แบบที่ถือว่าไม่สูงมากนักนะคะ ทางการจีนเนี่ย ยังสามารถที่จะใช้นโยบายกระตุ้นเศรษฐกิจได้นะคะ ซึ่ง เมื่อวันจันทร์ก็มีข่าวนะคะว่า ทางทางการจีนเนี่ยมีการปรับลดปริมาณการสำรองของธนาคารพาณิชย์ลงนะคะ หรือว่าตัว อาร์ อาร์ ตรงนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งนะคะที่อาจจะช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจด้วยนะคะ ก็จีนเนี่ยเป็นประเทศที่บริโภคทองคำรายใหญ่ที่สุดของโลก เป็นผู้ผลิตทองคำรายใหญ่ที่สุดของโลกนะคะ เศรษฐกิจของจีนเนี่ยก็คงมีผลกับความต้องการทองคำของทั่วโลกนะคะ ซึ่ง จีนถือว่าเป็นพระเอกทีเดียวนะคะ ช่วงไตรมาสหนึ่งก็ยังความต้องการเพิ่มขึ้นอยู่ประมาณ เก้าเปอร์เซ็นต์ สำหรับวันนี้นะคะไม่มีการเปิดเผยข้อมูลเศรษฐกิจที่สำคัญนะคะ ไม่ว่าจะเป็นจากสหรัฐอเมริกาจากยุโรปจากจีนนะคะ เพราะฉะนั้นราคาทองคำวันนี้อาจจะแกว่งตัวในกรอบที่ค่อนข้างจะ แคบนะคะ แล้วก็รอดูวันพฤหัสศุกร์เนี่ยจะมีการประกาศตัวเลขเศรษฐกิจของสหรัฐอเมริกาแล้วก็จีนออกมานะคะ แนวโน้มทางเทคนิคนะคะก็ยังคงบอกว่าดูอาจจะค่อนข้างจะสดใสนะคะ ถ้ายังสามารถประคับประคองเหนือแนวรับ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ ดอลลาร์นะคะราคาทองคำก็ยังมีโอกาสที่จะ ปรับตัวขึ้นได้ต่อนะคะแนวต้าน หนึ่งพันสองร้อยหกสิบ ดอลลาร์ตอนนี้ก็คงพยายามอยู่ตรงนี้อยู่นะคะ ผ่านขึ้นไปได้แนวต้านถัดไป หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบ แล้วก็ หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบ ถึง หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบห้า ดอลลาร์นะคะ คนที่มีโกลด์ฟิวเจอร์ถ้าเกิดเป็นฝั่งซื้อนะคะถ้าเล่นสั้นจริงๆนะอาจจะขายทำกำไรตรงที่บริเวณนี้ไปเลยนะคะวันนี้อาจจะขายทำกำไรออกไป หนึ่งพันสองร้อยหกสิบ ดอลลาร์ นะคะบางคนบอกว่า ถือยาวได้ก็อาจจะรอดู หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบ ดอลลาร์นะคะ ส่วนคนที่ยังไม่มีสถานะใดๆนะคะอ่อนตัวลงมา หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ ดอลลาร์เปิดเล่นฝั่งซื้อได้นะคะ จุด cut loss ให้ไว้ หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบ ดอลลาร์นะคะ ส่วนตลาดหุ้นไทยเมื่อวานนี้ปรับตัวขึ้นค่อนข้างที่จะร้อนแรงทีเดียวนะคะส่วนหนึ่งก็คง ตามตลาดหุ้นทั่วโลกด้วยนะคะ ออตอนนี้นะคะช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่ต้องบอกว่าตัวเลขเศรษฐกิจโลกเนี่ยออกมาในทิศทางที่ฟื้นตัวนะคะเศรษฐกิจสหรัฐอเมริกาเนี่ยนะคะหลังจากที่ประสบอากาศหนาวเย็นในช่วงไตรมาสหนึ่งช่วงนี้ก็ฟื้นตัวกลับมาแข็งแกร่งนะคะ จีนนะคะจีนปีนี้อาจจะเป็นช่วงที่ปฏิรูปโครงสร้างหลายๆเรื่องนะคะแต่เขาก็ยังเน้นเรื่องการเติบโตทางเศรษฐกิจไม่ให้ชะลอตัวลงมากนะคะ ส่วนญี่ปุ่นนะคะเห็นไปแล้วตัวเลข จี ดี พี ไตรมาสหนึ่งโตเยอะมากช่วงเมื่อวานประกาศออกมา หกจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะส่วนยูโรโซนเนี่ยอาจจะอ่อนแอที่สุดนะคะการที่ อี ซี บี ปรับลดอัตราดอกเบี้ยลงนี้คง ช่วยให้เศรษฐกิจยูโรโซนเนี่ยกลับมาขยายตัวได้นะคะแล้วก็จะมีการฟื้นตัวขึ้นได้นะคะ ก็เศรษฐกิจโลกถ้าเกิดดีนะคะก็ เศรษฐกิจไทยก็น่าจะดีตามตลาดหุ้นไทยก็น่าจะดีตามไปด้วยนะคะ เมื่อวานนี้อาจจะมีข่าวออกมานะคะช่วงจริงๆวันตั้งแต่วันจันทร์ช่วงเย็นนะคะทรูมีการเพิ่มทุนนะคะปรากฏว่ามีแรงเทขาย ออกมานะคะแต่ในที่สุดก็ปรับตัวเพิ่มขึ้นได้นะคะแต่ก็เป็นตัวหนึ่งที่ทำให้หุ้นกลุ่มสื่อสารเนี่ยปรับตัวลงนะคะหุ้นที่ทำโทรศัพท์มือถือด้วยกัน เอ่อทรูเนี่ยปรากฏว่าช่วง บ่ายๆก็มีแรงซื้อกลับเข้ามาแล้วก็ปิดตลาดกลับปรับตัวเพิ่มขึ้นนะคะเพราะการที่ True ได้พันธมิตรร่วมทุนที่เป็นต่างชาตินะคะก็อาจจะถือว่าทำให้ธุรกิจเขาแข็งแกร่งขึ้นนะคะ ส่วนนักลงทุนต่างประเทศนะคะ ก็เมื่อวานนี้มียอดขายสุทธิเข้ามาในตลาดหุ้นไทยแล้วนะคะหลังจากที่มีการซื้อสุทธิติดต่อกันหกวันทำการนะคะเมื่อวานนี้ขายสุทธิออกมา แปดร้อยสิบสี่ล้านบาทปรากฏว่าเมื่อวานนี้นะคะคนที่ซื้อเข้ามากับเป็นพอร์ตโบรกเกอร์นะคะเข้ามาลักษณะก็อาจจะซื้อเก็งกำไร เก้าร้อยแปดสิบเอ็ดล้านบาทส่วนในตลาดอนุพันธ์นะคะนักลงทุนต่างประเทศขายสุทธิใน เซ็ต ห้าสิบ Index Future เยอะทีเดียวนะคะ เก้าพันหนึ่งร้อยหกสิบสี่ สัญญา นะก็เรียนว่านะคะแรงซื้อที่มาจากพอร์ตโบรกเกอร์นะคะอาจจะเป็นแรงซื้อที่ เก็งกำไรระยะสั้นนะคะมันระวังนิดนึงว่าเขาเขาอาจจะมีการเทขายออกมานะคะช่วงนี้อย่าเพิ่งไล่ตามนะคะรอให้ตลาดหุ้นปรับฐานแล้วค่อยเข้าไปซื้อจะดีกว่านะคะ แนวรับนะคะในการเข้าซื้อสำหรับ เซ็ต ห้าสิบ Index Future Series เดือนมิถุนายนนะคะ เก้าร้อยเจ็ดสิบห้าถึงเก้าร้อยแปดสิบ จุด นะคะจุด cut loss เก้าร้อยเจ็ดสิบ จุดค่ะ สำหรับวันนี้มีเท่านี้ค่ะสวัสดีค่ะ